สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวเกี่ยวกับการสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพม่าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 เดือนมิถุนายน 2567 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ ผมจะนำข่าวเกี่ยวกับทางฝ่ายทหารพม่านะครับ มีการเสริมกำลังพลและรุกหนักนะครับ เพื่อที่จะยึดคืนในเมืองดอยก่อนะครับ ทางฝ่ายทหารกะเหรี่ยงแดงก็มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับ จะนำข่าวการสู้รบกันที่เกิดขึ้นในรัฐกะยานี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง มีรายงานว่าทางกองทัพเมียนมานะครับ ได้ผ่านแนวป้องกันทหารกะเหรี่ยงแดงหรือ KA KNDF ยึดเมืองดอยก่อคืนได้สำเร็จนะครับ โดยฝ่ายกลุ่มชาติพันธุ์ตรบรั้ง ได้มีการสนธิกำลังหลายกลุ่มเคลื่อนพลประชิดเมืองหลวงเนปิตอ พุ่งเป้าโจมตีหนัก ในขณะที่แนวรบค่ายผาซองก็ยังเดือดนะครับ ทหารกะเหรี่ยงแดงถอยร่น อ้างว่าโดนพิษอาวุธเคมีของทหารพม่าที่ใช้ในการโจมตีต่อกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ เมื่อในวันที่ 22 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ทางการรบกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับ เปิดเผยว่าตลอดระยะเวลา 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทางทหารเมียนมาจากหลายหน่วยรวมกันมากกว่า 500 นายนะครับ ได้ทำการบุกโจมตีกลุ่มชาติพันธุ์ทหารกะเหรี่ยงแดงหรือ KA KNDF จนสามารถผ่านแนวป้องกันเข้าถึงกลางเมืองดอยก่อ เมืองหลวงรัฐคาเรนี และสามารถยึดคืนเมืองดอยก่อได้สำเร็จ โดยทางกองกำลังกลุ่มติดอาวุธทหารกะเหรี่ยงหรือ KA KNDF และ PDF ยอมถอนกำลังพลออกจากเมืองดอยก่อนะครับ หลังจากดึงกำลังพลมานานกว่า 2 เดือน เนื่องจากเกรงว่าราษฎรที่อาศัยอยู่ในเมืองดอยก่อจะได้รับผลกระทบจากการสู้รบกับทหารเมียนมา โดยได้หันไปทำการบล็อกเส้นทางในพื้นที่เมืองดีมอโซ และทำการก่อกวนการส่งกำลังบำรุงของทหารเมียนมาที่บริเวณเมืองโมปายหรือเมืองปายนะครับ นอกจากนี้นะครับ หลังจากกองทัพเมียนมาเคลื่อนพลมาจำนวนมาก เพื่อบุกยึดเมืองดอยก่อ เมืองหลวงรัฐคาเรนีจนได้สำเร็จนะครับ ทางกองกำลังกลุ่มติดอาวุธทหารกะเหรี่ยงแดงหรือคาเรนีนะครับ ได้มีการแก้เกมตลบหลังโดยการสนธิกำลังกลุ่มชาติพันธุ์จากหลายฝ่าย เคลื่อนกำลังมุ่งหน้าเข้าประชิดเมืองหลวงเนปิดอ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเมียนมา พุ่งเป้าโจมตีในเมืองหลวงเนปิดอครั้งใหญ่ โดยใช้โดรนรุ่นใหม่ระยะไกลนะครับ ที่ได้สั่งซื้อเข้ามาหลังจากทางกลุ่มติดอาวุธนะครับ ได้มีการเปิดรับบริจาคผ่านทางสื่อโซเชียล เข้าปฏิบัติการในการโจมตีเมืองหลวงเนปิดอครั้งนี้ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ กองกำลังทหารคาเรนีหรือ KA และกองกำลังป้องกันประชาชนหรือ KNDF และอีกฝ่ายได้ทำการบุกโจมตีทหารเมียนมาที่ค่ายผาซอง อำเภอแม่แจ๊ จังหวัดบอละแค่ เพื่อยึดค่ายดังกล่าวนะครับ ที่มีทหารเมียนมาจากกองพันทหารราบที่ 134 135 และกองพันเคลื่อนที่เร็ว 531 ซึ่งประจำการอยู่จำนวนหลายพันนายนะครับ ซึ่งในการสู้รบกับทหารเมียนมาที่ค่ายผาซอง ทางกองกำลังกลุ่มติดอาวุธทหารกะเหรี่ยงระบุว่า มีกำลังพลกลุ่มทหารกะเหรี่ยงจำนวนเจ็ดคน ได้รับผลกระทบจากอาวุธเคมีของทหารเมียนมาที่ยิงเข้าใส่จากการปะทะบริเวณรอบค่ายผาซอง ซึ่งแต่ละคนนะครับมีอาการเวียนหัวและคลื่นไส้และอาเจียนอย่างรุนแรงนะครับ จนทำให้กองกำลังกะเหรี่ยงที่เข้าบุกโจมตีค่ายผาซองของทหารเมียนมาต้องล่าถอยออกมาเพื่อวางแผนบุกโจมตีครั้งใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นระหว่างทหารเมียนมาและกลุ่มทหารกะเหรี่ยงแดงหรือ KA+KNDF ในรัฐคะเรนีนะครับ ก็การปะทะสู้รบกันนะครับ ก็ยังเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับ ส่วนในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานตอนนี้นะครับ ก็ทางกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ด้วยกันเองนะครับ มีความขัดแย้งขึ้นมานะครับ ส่วนในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานตอนนี้นะครับ หลังจากทางกลุ่มติดอาวุธหรือว่ากลุ่มพันธมิตรสามกลุ่มนะครับ สามารถขับไล่ทหารพม่าออกจากในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทางกลุ่มติดอาวุธด้วยกันเองนะครับ มีความขัดแย้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตอาง TNLA และทหารคะฉิ่น KIA นะครับ ก็มีความขัดแย้งกันหนักมากนะครับ ซึ่งทางฝ่ายทหารตอาง TNLA นะครับ ไม่อยากให้ทหารคะฉิ่น KIA นะครับ อยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับ อยากให้มีทหารตาอางเพียงกลุ่มเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางฝ่ายทหารตอาง TNLA ยังมีการขับไล่ทหาร SSPP ออกในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ